ถ้านึกถึงคุณแม่อะค่ะแพทอยากจะมอบเพลงอะไรให้ท่านมากที่สุดคะ
ก็น่าจะเป็นเพลงคนดีคนเดิมที่เขียนไว้นานแล้ว
ค่ะ
แล้วก็เพลงนี้อาจจะมอบให้กับทางกรมราชทัณฑ์ด้วย ก็เป็นเรื่องของลูกคนหนึ่งที่ผิดพลาดไปแล้ว แล้วก็อยากจะกลับตัวเป็นคนดีเนาะ ซึ่งคนเราก็แน่นอนมันไม่มีใครเลวแต่เกิดแหละ มันก็ดีด้วยกันทั้งนั้นนะตอนเกิดมาเป็นเด็กๆเนาะ ก็เป็น มีความบริสุทธิ์ เท่ากันหมดนะพอโตมามันก็มีเรื่องของกิเลสเรื่องของสิ่งแวดล้อมหรือความ ถูกชักจูงอะไรต่างๆทำให้อาจจะมี การ ผิดพลาดมีไปเดินในเส้นทางที่มันไม่ดีบ้างแต่สุดท้าย ถ้าเรากลับตัวได้เราสำนึกได้เราก็สามารถกลับมาเป็นคนดีคนเดิมได้ก็เลยเขียนเพลงเพลงนี้ขึ้นมาชื่อเพลงคนดีคนเดิมครับ ครับเพลงต่อไปที่ผมจะร้องแล้วก็เล่นให้ฟังนะครับเป็นเพลงที่ผมเขียนมานะครับตอนอยู่ในเรือนจำ นะครับก็อยากจะมอบให้กับลูกๆทุกคนนะครับผมให้ เป็นคนดีนะครับของคุณพ่อคุณแม่นะครับมาฟังกันครับเพลงนี้ครับชื่อเพลงว่าคนดีคนเดิมครับผม ขอโทษพ่อแม่ที่เคยทำร้ายท่านเสียใจลูกคนนี้ได้ทำพลาดไป ทุกๆการกระทำครั้งนี้ลูกขอชดใช้เพียงผู้เดียว แค่สักครั้งขอโอกาสให้ฉันได้เป็นคนดีคนเดิม อย่างวันนั้น ที่จะไม่ทำให้ใครต้องผิดหวังรู้แล้วสิ่งที่ทำฉันจะแก้ไข จากนี้ไปจะไม่มีอีกแล้วคนเลวที่เป็น เมื่อก่อนนั้น ก็เพียงแค่ขอสักคนที่เข้าใจ โอ้ ฉันพร้อมจะเริ่มใหม่กลับไปเป็นคนดีกว่าเดิม